สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเข้าสู่หัวข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือการสร้างไซต์ ซึ่งอันดับแรกเลย ก่อนที่เราจะทำการสร้างไซต์ในโปรแกรม Dreamweaver ซี เอส หก เราก็จะต้องมีการจัดเตรียมไฟล์โฟลเดอร์ต่างๆนะครับ ให้เรียบร้อยซะก่อน ซึ่งในที่นี้ผมได้จัดเตรียมโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเว็บไซต์นะครับ และภายในโฟลเดอร์ของเว็บไซต์ก็ประกอบไปด้วยโฟลเดอร์ Flash ครับ โฟลเดอร์ Image ก็ประกอบไปด้วย Image ต่างๆนะครับ ที่เราได้ออกแบบไว้แล้วพร้อมที่จะประกอบเป็นเว็บไซต์ประวัติส่วนตัว แล้วก็จะมีลิงก์โค้ดนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการจัดเตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่น เราก็จะมาทำการสร้างไซต์กันเลยนะครับ ให้เราเปิดโปรแกรม Dreamweaver ขึ้นมา แล้วให้ไปที่ Site แล้วไปที่คลิก New Site แล้วตัวโปรแกรมก็จะขึ้นให้เราตั้งชื่อ Site Name ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่าเว็บไซต์ละกันนะครับ ต่อไป Local Site Folder ก็คือ path ที่จัดเก็บโฟลเดอร์ของเรา ในที่นี้ให้เราคลิกที่ Browse for Folder แล้วก็จะปรากฏโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ มากมายในไดรฟ์ที่เราได้ทำการเตรียมไว้ แต่ในที่นี้เนี่ยผมได้ทำการเก็บโฟลเดอร์ไว้นะครับในไดรฟ์ D ซึ่งก็ค่อนข้างมีเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็หาโฟลเดอร์ที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้เจอ ในที่นี้ผมได้ตั้งชื่อว่าเว็บไซต์ครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ต่างๆ ภายใต้โฟลเดอร์เว็บไซต์ แล้วก็ให้เราคลิก select ต่อไปให้เราทำการคลิกที่ Advanced Setting แล้วให้เราเลือกที่ Local Info ครับ ต่อจากนั้น Default Image Folder ก็คือ path ที่จัดเก็บในส่วนของ Image File ให้เราคลิกที่ Browse for Folder แล้วก็ให้เลือก Image แล้วเลือก Select หลังจากนั้นให้เราคลิก Save เมื่อเราได้ทำการเซฟเรียบร้อยก็จะปรากฏหน้าตาเช่นนี้เกิดขึ้นมา โดยฝั่งขวาของพวกเราก็จะมีโฟลเดอร์ต่างๆเกิดขึ้นมา ก็คือโฟลเดอร์ตัวนี้ครับ เกิดขึ้นมา เมื่อเราได้ทำการสร้างไซต์เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปผมก็จะทำการสร้างหน้าแรกไว้เลยนะครับ ก็คือให้เราทำการสร้างไฟล์ที่ชื่อว่า index dot H T M L ให้คลิกพื้นที่ว่างๆตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปที่ new file แล้วตั้งชื่อว่า index dot H T M L เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วก็ให้เรากด enter เมื่อเรากด enter แล้วนะครับ ก็จะเกิดไฟล์ที่ชื่อว่า index dot H T M L เกิดขึ้นมา ซึ่งเราก็จะพร้อมที่จะทำการสร้างเว็บไซต์ นี่คือการสร้างไซต์นะครับ หน้าแรกที่ชื่อว่า index dot H T M L ซึ่งคลิปต่อไปเราก็จะมาทำการสร้างตารางและออกแบบครับ ตามสโคปงานที่เราได้ create ไว้ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ และก็เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ